เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเบาๆเกี่ยวกับการออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษของทางแกรี่ ลีนิเกอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกกันก่อนเลย นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขาหลังผ่านการลงสนามให้กับหลายสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ เอเวอร์ตัน บาร์เซโลนา ท็อตแนมฮอสเปอร์ อีกทั้งยังเคยมาโชว์ฝีเท้าในทางเจลีกของประเทศญี่ปุ่นกับทางนาโกย่าแกรมปัสจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะระดับตำนานของวงการฟุตบอลอังกฤษ เขาผ่านการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำร่วมกับทีมชาติอังกฤษมาแล้วด้วยในการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อปี 1986 และสมัยที่อยู่กับบาร์เซโลนาในศึกลาลิก้าของประเทศสเปน เขาก็เคยกดแฮตทริกใส่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจนเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ ล่าสุดเขาก็ไปออกรายการ The Rest is Football และความตอนหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นเองลินิเกอร์ก็ได้ถูกผู้ดำเนินรายการสอบถามถึงความรู้สึกของเจ้าตัวเลยว่าหากเขาสามารถรื้อฟื้นเส้นทางอาชีพของตัวเองกลับมาได้ในการแข่งขันยุคสมัยนี้เขาอยากจะไปลงเล่นให้กับสโมสรใดภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใดและเพราะเหตุผลอะไรกัน ผมคงต้องบอกว่าผมขอเลือกไปเป็นลูกทีมของทางเยอร์เกนคล็อปเป็นอันดับแรกเลยนะลินิเกอร์ตอบกลับมาด้วยความมั่นใจทันทีที่เขาได้ยินคำถามดังกล่าวข้างต้น ผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่สุดยอดและมันก็คงจะยอดเยี่ยมไปเลยหากได้ไปเล่นให้กับเขา เขาเล่นฟุตบอลอย่างมีชีวิตชีวาสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแล้วหากมองในมุมของส่วนตัวแล้วผมคงต้องบอกว่าผมชื่นชอบมันนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่2ของวันนี้กับเรื่องราวอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของทีมเราที่เหมือนจะเป็นข่าวเล็กๆแต่ก็มีนัยยะบางอย่างที่แฟนบอลอย่างเราๆต้องจับตาดูกันให้ดี เมื่อทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษได้ออกมายืนยันว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลเตรียมเลือกเก็บทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลเอาไว้กับสโมสรสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ทั้งๆที่เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมในลีกรองของประเทศอังกฤษอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นนักเตะดาวรุ่งหลายคนจากอะคาเดมี่ของเราได้ถูกปล่อยยืมตัวออกไปเล่นให้กับบรรดาสโมสรต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามกลับมาเพื่อพัฒนาการตัวเองของพวกเขา แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่ามอร์ตันเองก็น่าจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปด้วยเหมือนกัน หลังเขาได้รับความสนใจจากทางฮัลซิตี้และอีกหลายสโมสรเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบนี้ ทว่าเพียสก็ได้ชี้ว่าการที่สโมสรของเราตัดสินใจเลือกจะเก็บเขาเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อกรณีหากเกิดกรณีจำเป็นที่จะต้องใช้งานเขาเพื่อเป็นตัว backup ให้กับทีมชุดใหญ่นั่นเอง ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางไรอันกราเวนเบิร์ชมาจากทางบาเยิร์นมิวนิก แต่การที่เรา spare ทางมอร์ตันเอาไว้ด้วยก็เผื่อในกรณีเลวร้ายที่สุด หากเกิดเคสที่เราไม่ได้นักเตะคนใดเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมเลย จนกระทั่งจากตอนนี้ไปจนถึงช่วงปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกเรื่องราวความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวทางไรอันกราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ดัชแมนมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่ตีคู่ขึ้นมากับทีมของเราในความพยายามจะล่าลายเซ็นของนักเตะก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรคู่อริตลอดกาลของเรานั่นเอง มาทางเอริกเทนฮากนายใหญ่ของพวกเขาเคยผ่านการร่วมงานกับทางกราเวนเบิร์ชมาแล้ว สมัยที่ทั้งคู่อยู่กับทางอาแยกอัมสเตอร์ดัมทำให้รู้ซึ้งถึงความสามารถของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดี และอยากจะได้เขากลับไปร่วมงานกันอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทว่าจากสถานการณ์ล่าสุดที่นักเตะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลมากกว่า จึงทำให้ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมยกธงขาวกลับลำสำหรับดีลนี้แล้ว ตามรายงานข่าวจากทางเดวิดออนสตีน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด เจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ก็ได้ระบุว่า Red Devil ได้หันไปทุ่มกำลังเพื่อการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางโซฟิยานอัมมาบรัตห้องเครื่องตัวเก่งของทางม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าแทน พวกเขาได้วางตัวเขาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แทนที่ของกราเวนเบิร์ชนั่นเอง นอกจากนี้ยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ยังต้องการจะยืมตัวอัมมาบรัตมาใช้งานด้วยสัญญายืมตัวด้วยความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน นั่นเองก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงยอมถอนสมอจากการไล่ล่าตัวกราเวนเบิร์ชที่ทางบาเยิร์นมิวนิกต้องการจะขายขาดนักเตะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหากท้ายที่สุดมีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวเขาออกจากถิ่นอาริอันส์อารีนาไป แน่นอนว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลีกทางออกไปแล้วเช่นนั้นมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลกลายมาเป็นทีมเต็งแบบโดดๆสำหรับการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะวัย 21 ปี ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งข่าวที่มีความเกี่ยวเนื่องกันและสัมพันธ์กับโอกาสการได้ตัวไรอันกราเวนเบิร์ชมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรา มาฟาบริซิโอ โรมาโนและเดวิดออนสตีนสองนักข่าวคนดังได้ออกมาคอนเฟิร์มตรงกันว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ทางบาเยิร์นมิวนิกยอมปล่อยนักเตะออกมาในครั้งนี้ก็คือพวกเขาจะต้องสามารถหาตัวตายตัวแทนของกราเวนเบิร์ชได้ทันในช่วง 2 วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้จึงจะยอมให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของดาวเตะดัชแมนได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sport สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าบาเยิร์นได้วางตัวชูอัลเปารินยามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมเป็นตัวตายตัวแทนของกราเวนเบิร์ช เขาเองเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญและเป็นมิดฟิลด์ที่มีเรตติ้งดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนทำให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วลีกยุโรป ด้านฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังของ Sky Sport แต่เป็นเวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็ออกมาคอนเฟิร์มเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันกับ Sky Sport ของอังกฤษพร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้อย่างน่าสนใจอีกด้วยว่าตัวของเปารินยาเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้เราต้องมารอลุ้นกันว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะสามารถตกลงค่าตัวกับทางฟูลแลมได้สำหรับเคสนี้หรือไม่อย่างไรกัน สำหรับชูอัลเปารินยาเขาต้องการจะย้ายไปเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกนะพลัตเทนเบิร์กยืนยันหนักแน่นผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ในตอนนี้สโมสรกำลังเดินหน้าการเจรจากันอยู่ในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวมันไม่ใช่ประเด็นปัญหาใดๆเพราะตัวของดาวเตะวัย 28 ปีเองก็พร้อมจะตอบตกลงอยู่แล้วโดยเขากำลังรอให้ทั้งสองสโมสรหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้เสียก่อน มาโกซิลวาเองต้องการจะเก็บตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไป แต่เขาก็เข้าใจสถานการณ์ดีว่าเปารินยาไม่ใช่นักเตะที่ไม่สามารถถูกขายได้ แล้วเขาก็พร้อมสำหรับก้าวต่อไปแล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวไรอันกราเวนเบิร์ชต่อเนื่องให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เมื่อเช้านี้ทางคริสบาร์คอมนักข่าวสายลิเวอร์พูลของเดลี่เทเลกราฟได้ระบุว่าค่าตัว 35 ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอต่อการคว้าตัวกราเวนเบิร์ชมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรา ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ได้อัปเดตความคืบหน้าว่าดีลนี้อาจจะมีมูลค่าที่ตัวเลขเพียงแค่ 30 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะเดียวกันเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปถึงดีลการคว้าตัวชูเอาปารินยาของทางบาเยิร์นมิวนิกด้วย ซึ่งทั้งสองดีลดังกล่าวข้างต้นจะมีความสัมพันธ์กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ FC บาเยิร์นคาดหวังข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ตัวเลขเพียง 30 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 25 ล้านปอนด์สำหรับทางไรอันกราเวนเบิร์ช โฟกยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา กราเวนเบิร์ชเองต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล เยอร์เกนคล็อปพยายามจะโน้มน้าวเขาด้วยการบอกว่ากราเวนเบิร์ชจะเข้ากันได้อย่าง perfect กับระบบการเล่นของทีม ด้านบาเยิร์นมิวนิกเองก็เต็มใจจะจ่ายค่าตัวที่ 60 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 51.4 ล้านปอนด์สำหรับชูเอาปารินยาให้กับฟูแลม ซึ่งพวกเขาจะได้รับเงินสมทบส่วนหนึ่งมาจากการขายกราเวนเบิร์ชไปให้กับลิเวอร์พูลนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ